เมื่อใดก็ตามที่เรามองไม่เห็นว่าคนไหนเก่งคนไหนไม่เก่ง คนที่เก่งจริงๆเขาจะไม่มีที่ยืน
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิต ด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และความสุข พร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการตัดสินใจและความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีคุณโสพล
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Tell Me Why นะครับ ตอนที่ 20 แล้วนะครับผม ในสมัยปัจจุบันนะครับ อย่างที่เราเห็นกันตามสื่อแล้วก็ตามหน้าข่าวนี่แหละว่าเราจะเห็นแบบเฮ้ยผู้เชี่ยวชาญคนนั้นพูดคนอย่างนี้ผู้เชี่ยวชาญคนนี้พูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมีคำว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเยอะมากๆ และประเด็นก็คือว่าผู้เชี่ยวชาญจริงๆ <laughs> บางทีเขาไม่มีที่ยืนนะในประเทศไทย แล้วก็เราจะแยกไม่ออกว่าผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงกับผู้เชี่ยวชาญที่แบบอาจเราจะเรียกว่ากำมะลอได้ไหมคุณเบียร์แบบ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้เชี่ยวชาญที่แบบอาจจะไม่ได้รู้จริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นคนที่อาจจะมีเสน่ห์พูดเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยครับเขาเนี่ยได้สปอตไลท์ไปค่อนข้างที่เยอะมันจนทำให้เกิดเป็นปัญหานะครับผมคำถามก็เลยนะครับกลับมาให้คุณเบียร์ครับผมว่าเนี่ยแล้วเราทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเราถึงมีผู้เชี่ยวชาญที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแบบนี้ครับคุณเบียร์
จะถามคุณโสพลก่อน คุณโสพลเคยได้ยินทฤษฎีที่เขาบอก asymmetrical information ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับถ้าเกิดพูดแบบแปลตรงตัวนะ
อือฮึ
คือ asymmetrical คือการไม่เท่ากัน information ก็คือข้อมูลที่เราได้นะครับ
ครับ
ซึ่งทฤษฎีเนี้ยมันจะมาใช้ในการอธิบายประเด็นที่เรากำลังจะคุยในวันนี้ได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ คือมันเป็นทฤษฎีที่มาจากจอร์จ อาคาลอฟซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลจากงานชิ้นนี้เลย
อือฮึ อืม
นะครับ แล้วในงานชิ้นนี้เนี่ยคือเขาดูที่จริงเขาดูตลาดไม่ได้ตลาดผู้เชี่ยวชาญนะแต่เขาดูตลาดรถแบบว่ามือสองในสหรัฐรถมือสองซึ่งในเมืองไทยก็มีนะครับ คือคนซื้อกับคนขายเนี่ยคนขายรถเนี่ยมันมีข้อมูลที่ไม่เท่ากัน สมมติว่าคุณโสพลกำลังอยากจะขายรถมือสองของคุณโสพล
ครับ
แล้วคุณโสพลแบบว่ารู้สึกว่ารถที่เรามีเนี่ยแบบมันดีอะถึงจะเป็นมือสองก็ตามมันเจ๋งอะคือแบบมันต้องถ้าเราจะขายนะมันต้องขายได้ราคาดีๆเท่านั้นแล้วคุณสมมติคุณโสพลขับรถไปตลาดมือสองในเชียงใหม่มันมีอีกหลายคนเลยที่ขายรถมือสองเหมือนกันแต่แต่ละคนเนี่ยเขามีข้อมูลของรถของเขาแต่คุณโสพลไม่มีจริงไหมคุณโสพลมีของรถของตัวเองเท่านั้น
ตัวเองใช่ครับ
นะครับคุณโสพลรู้ว่ารถของคุณโสพลเนี่ยมันดีหรือไม่ดีขนาดไหนสมมติคุณโสพลเชื่อว่ารถของคุณโสพลดีแต่ไอ้คนขายสมมติอีก 3 4 5 คนเนี่ยมันกำลังขายแบบยังไงอะ รถที่แบบไม่ค่อยดีอะขับเยอะแล้วก็แบบมีท่อไอเสียไม่ดีทำอย่างงู้ไม่ค่อยดีนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เขาปกปิดเขาไม่ยอมบอก ให้กับลูกค้าที่มาซื้อเขาจะบอกทำไมถูกไหมครับ
ครับ
เพราะคนที่จะมาซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย เกี่ยวกับรถมือสองที่ทั้งคุณโสพล ทั้งคนอื่นๆกำลังจะขายกัน คนที่จะมาซื้อเนี่ยซึ่งเขาไม่มีข้อมูลเทียบเท่ากับคนที่ขายในแต่ละคน ราคาที่เขาจะยอมจ่าย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น median price หรือว่าเป็น
ราคากลาง
กลางๆของตลาด ซึ่งไอ้ median price เนี่ยสำหรับคุณโสพลเนี่ยซึ่งเป็นรถราคาที่ดีๆเนี่ย มัน under price ถูกไหมครับ คือมันถูกกว่าที่คุณโสพลต้องการจะขาย
ครับ
ถูกไหมเพราะรถคุณโสพลคือราคาดีอะ รถของคุณโสพลมันไปปนอยู่กับรถที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าไม่รู้จริงๆว่ารถคุณโสพลคือดีที่สุด แล้วเขายอมจ่ายราคานั้น เขาก็จะไม่ยอมจ่ายราคานั้น
ผมก็ขายไม่ได้
ซึ่งในภาษาของจอร์จเชคลอฟเนี่ยเขาเรียกว่ารถของคุณโสพลเขาเรียกว่าพีชนะครับเป็นลูกพีชเนี่ย
อืม
แต่ไอ้รถที่มัน ไม่ค่อยดีเนี่ยเขาเรียกว่าเลมอนเลมอนคือว่าที่จริงผมชอบคำว่าเลมอนในตลาดเลมอนมากเพราะตลาดเลมอนหมายความว่าไอ้มะนาวเนี่ย มะนาวดีหรือมะนาวเสียเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวเหมือนกัน แล้วคนเราดูไม่ค่อยออก
อืม
คุณโสพลก็ลองคิดดู ถามว่าคุณโสพล จะยอมขายรถของคุณโสพลในราคาที่มันถูกกว่า ราคาจริงๆไหมผมเชื่อว่าคุณโสพลคงว่าสมมติถูกกว่าที่คุณโสพลอยากจะขายสักมัน100,000ใครจะไปขายถูกไหมครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคุณโสพลบอกไม่เอาแล้วกูไปแล้ว หาตลาดใหม่ดีกว่าไปดีกว่า
อืม
นะก็ขับรถออกไป พอตรงนั้นเกิดขึ้นปุ๊บรถที่มีคุณภาพดีๆอย่างคุณโสพลออกจากตลาดปุ๊บโดยเฉลี่ยคุณภาพของรถ ในตลาดนั้นโดยเฉลี่ยก็จะตกลงไปอีก ซึ่งก็จะทำให้ median price ของนั้นตกลงไปอีก ตกลงไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ตามคนที่ออกไปนะอ่ะนี่คือไอเดียของ asymmetrical information ที่ทำให้ คนซื้อในตลาดไม่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะอ่ะอันนี้คือเราลองมา
ครับ ครับ
apply ประยุกต์ใช้กับตลาดของผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับซึ่งเหมือนกันเดะตรงที่ว่าคนที่เสพข่าวเสพต่างๆนานาเคาะต่างๆนานาเนี่ยเราไม่รู้จะไอคนนี้ดีหรือคนนี้ไม่ดี เพราะเขาไม่มีความเชี่ยวชาญพอที่จะแยกออกว่าไอคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่งนะซึ่งก็อย่างที่ว่าไงเป็นข่าวที่เราเห็นข่าวที่คนซื้อคุณวุฒิไปแล้วก็มีคนเลือกเพราะคนไม่รู้จริงๆว่า
ใช่ อาๆๆ
เอ้ยถ้ามันต้องดีแน่ๆเลยเพราะมันเป็นสัญญาณว่าไอ้คนนี้จบเป็นศาสตราจารย์จบมันต้องเก่งจริงไหม
อาๆเพราะว่ามีชื่อนำหน้าชื่อมาใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วโอ้โหเรารู้เป็นเฟก
อืมๆ ครับ
นะครับไม่ใช่ของจริงเนี่ยก็คล้ายๆกันกับตลาดผู้เชี่ยวชาญตรงที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามองไม่เห็นว่าคนไหนเก่งคนไหนไม่เก่ง คนที่เก่งจริงๆเขาจะไม่มีที่ยืนนะ
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะในสื่อของเมืองไทยเราด้วยที่ชอบผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความสุขกับพฤติกรรมนะครับไอ้ที่ผมไม่อยากใช้คำผู้เชี่ยวชาญนะผมอยากจะบอกว่าผมทำงานวิจัยในเรื่องพวกนี้มาเยอะและผมเชื่อคนที่ทำงานวิจัยในเรื่องพวกนี้มาเยอะเนี่ยถ้าเขาโดนตั้งคำถามในสิ่งที่เขาไม่สามารถตอบได้ 100% ผมบอกเอ้ยผมไม่แน่ใจอ่ะอย่างสมมติอย่างคุณโสพลเวลาคุณโสพลบอกเอ้ยคุณเบียร์เราควรจะคุยกันเรื่องนี้ไหมแล้วผมบอกเอ้ยผมไม่แน่ใจ
อืม
นะมีหลายเรื่องมากเลยที่ผม
ใช่ๆมีเรามีประเด็นหลายเรื่องมากที่แบบเราอยากจะคุยกันแต่ว่าเราก็จะพูดกันแบบนี้นะครับคือ งานต่างๆที่เราเอามาพูดกันพอดแคสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะเข้าใจลึกซึ้งแบบคุณเบียร์อาจจะแบบอ่านงานวิจัยมาหรือว่าทำงานวิจัยเองหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะแชร์ในส่วนนั้นมากกว่าครับผม
ครับ ใช่ใช่แต่พอในเรื่องที่ผมไม่แน่ใจจริงๆผมจะบอกโสพลว่าเราไปพูดเรื่องอื่นได้ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรา
อือฮึ
ไม่ได้ทำพอดแคสต์ด้วยกันแต่คุณโสพลบอกโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหาคนอื่นพูดดีกว่าในเรื่องนี้ถูกไหม
อืม
คนที่ยอมที่จะมาพูดส่วนใหญ่นะในเรื่องที่สมมติว่าไม่มีใครเชี่ยวชาญในเรื่องที่คุณโสพลอยากพูดถึงเลยคนที่สมมติว่าทำงานวิจัยออกมาจริงๆอย่างผมเนี่ยซึ่งจริงๆผมต้องพูดตามตรงนะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเขาจริงๆเนี่ยจะเลือกที่จะไม่พูดมากกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะพูดในสิ่งที่เราแบบฟันธงก็ไม่เราไม่อยากจะฟันธงอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียว
อือฮึ
แต่คนที่ยอมพูดส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง นะครับถ้าเขาพูดได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นแบบสัญญาณอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ้ยเขาอาจจะรู้ไม่จริง
อืม
ก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้จริงๆส่วนใหญ่เขามักจะ เหมือนกับฟันธงอ่ะถ้าเกิดคุณเห็นใครพูดเรื่องฟันธงนะคือพยายามแบบยั้งใจไว้
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่น่าจะใช่นะไอ้คนนี้นะครับ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ที่โยงเข้ามาที่ผมอยากจะพูดคือว่าพอสื่อ เขาพยายามหาผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วเขาหาคนที่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆไม่ได้เพราะเขาไม่อยากจะออกมาออกสื่อ มาพูด คนที่เขาจะได้ก็ออกทีวีประจำส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าก็พูดได้ทุกเรื่องแต่ได้ทุกเรื่อง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ
พูดได้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็น media selection อย่างหนึ่งทำให้ก็อธิบายได้อย่างหนึ่งว่าทำไมเราถึงเห็นคนที่ ไม่ได้เชี่ยวชาญจริงๆนะคืออาจจะไม่ได้มี ผลงานวิจัยอะไรเลยไม่เคยที่อ่านงานวิจัยไม่มีความรู้ลึกที่ลึกซึ้งจริงๆออกมาพูดได้เกือบทุกเรื่อง
ครับ
นี่แหละครับนี่คือคำอธิบายอย่างหนึ่งที่ว่า ทำไมเราถึงเห็น แบบผู้เชี่ยวชาญที่ออกทีวีหลายคนที่อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงๆและทำไมผู้เชี่ยวชาญจริงๆอาจจะไม่มีที่ยืนเพราะว่าหนึ่งคือพอเขาถูกถามให้ออกไปออกไหมแล้วเขาไม่ไปออกเขาก็จะไม่ถูกถามอีก
อือฮึ
สองคือถ้าเขาเห็นว่าคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้เก่งในเรื่องนั้นจริงๆออกมาพูดมีรายได้มีคนนับถือเพราะว่าคนที่เสพเนี่ยก็แยกไม่ถูกอีกว่าใครดีใครไม่ดี เขาจะอยู่ทำไมก็เหมือนกับคุณโสพลไม่อยากจะขาย <laughs> รถที่ดีๆ
เราก็ไม่อยากเออ
ในตลาดนั้นๆอธิบายได้ว่าทำไม มีหลายคนมากๆที่แบบ กูไม่เอาแล้วกูออกนอกประเทศดีกว่าออกไปประเทศที่คนที่เสพข่าวหรือเสพในเรื่องของที่เราอาจจะรู้จริงๆเนี่ยเขาสามารถบอกได้หรือมันมีระบบ
อือฮึ
in place ที่ว่าในเชิงของมีเดียมีคนที่รู้มากพอที่จะเลือกได้ว่าโอเคคนเนี้ยเก่งคนเนี้ยไม่เก่งประมาณนั้น
อือฮึ มี verification เนาะว่าคนที่มาพูดเนี่ยเป็นใครเชี่ยวชาญจริงๆไหมก่อนที่จะนำเสนอคนคนนั้นจริงๆมีการ
ใช่ ใช่
proof เบื้องหลังแล้วเรียบร้อยก่อนนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมว่า คือแต่ก็ต้องเข้าใจในตลาดเมืองไทยด้วยนะครับ เพราะว่า ใน สังคมของอุดมศึกษาเราหรือว่า
อืม
ก็แล้วแต่พูดเป็นตลาดก็ได้ ตลาดของผู้เชี่ยวชาญที่จริงๆในเมืองไทยของเราเนี่ย มันแคบมากๆ
ครับ
คือว่ามันไม่เหมือนกับว่าเราอยู่ต่างประเทศที่เราสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษ
อือฮึ
ที่ว่าสมมติว่าผมมีที่ประเทศอังกฤษต้องการที่จะเข้าใจในเรื่องบางเรื่องที่ผมเชี่ยวชาญจริงๆเขาก็ phone in หาผมได้ เพราะเขารู้ว่าผมสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษให้กับคนที่นู่นฟังได้ แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราจู่ๆเราจะไปสมมติว่าอยากจะเข้าใจในเรื่องของอะไรก็ตามไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนอเมริกัน คนอังกฤษ คนญี่ปุ่นนะเราไม่สามารถ phone in ให้บอกเอ้ยช่วยพูดภาษาไทยได้ไหม ให้คนไทยฟังเข้าใจ
<chuckles> เออๆ
ซึ่งมันก็เป็นอีกปัญหามันเป็นอีกกำแพงกำแพงหนึ่ง ที่เราก็ต้องหาอยู่แต่ในไง domestic market อยู่ในตลาดของเราเอง ซึ่งเราก็จะเห็นคนหน้าเดิมๆ
อืม แต่ว่าอย่างนี้ถ้าสมมติเราต้องพูดถึงว่าประเด็นพอมันเป็นประเด็นเนี้ยปุ๊บคุณเบียร์แล้วมันส่งผลกระทบกับคนที่เสพหรือว่าคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะคนที่จะซื้อรถยังไงคุณเบียร์
ครับ ส่งผลกระทบก็ต่อเมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะ ซื้อในเชิงของรถมือสองแล้วกัน
อืม
อาจจะจ่ายมากกว่าที่เขาควรจะจ่าย
อ่าฮะโอเคครับ
ถูกไหมครับ เพราะเขาอาจจะได้รถเลมอนกลับไปที่บ้าน
อือฮึ
แต่เขาจ่ายราคาตลาดไป แล้วก็มันอาจจะมีผลลบง่ายๆเลยคือว่าถ้าสมมติว่าเราไปฟังคนที่เราคิดเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้จริงๆ และผมว่าในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะมากที่อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของหมอการรักษาเนี่ยผมได้เป็นประจำเลยพ่อแม่ผมส่ง LINE Group มา
<laughs>
<laughs> ลองทำนู่นนะต้องทำนี่
อืมอืม
บางทีแบบเอ้ยมันไม่เคยมี fact check ไม่เคยมีแบบอะไรที่แบบมันจริงหรือเปล่า
อือฮึ
เราตามนั้นไปแล้ว และยิ่งเขาบอกเอ้ยเนี่ยแต่นี่เราคนนี้เชื่อถือได้นะ เพราะว่าเขามาออกทีวีประจำถ้าเขามาออกทีวีประจำเราก็ต้องเชื่อถือเขาได้สิ
อืม อาอ่าครับ
ถูกไหมไม่งั้นเขาจะเลือกมาพูดทำไม
อ่าฮะ
มันเป็น misconception เป็นความเชื่อที่ผิดๆในตรงนี้ครับ
อือฮึ
คือตรงแรกคือผมว่าค่อนข้างน่ากลัว
ป้องกันได้ยังไงไหมคุณเบียร์มีวิธีป้องกันไหมหรือว่าแบบมีวิธีแบบ fact check กับตัวเองไหมหรือว่าเราต้องทำยังไงดี
คือมันก็ผมว่ามันมีหลายระดับนะครับ คือในเชิงของ individual คือตัวคนเราเนี่ย เราตัวเราเองเนี่ย คืออย่าเพิ่งไปเชื่อทุกสิ่งไว้ก่อนที่เราจะ ส่งอะไรไปตามไลน์เราอาจจะต้องเช็คก่อนนะ fact check ก่อนนะ
อือฮึ
เพราะอย่างที่สิงคโปร์เนี่ยมันจะมีแคมเปญเยอะมากเลยที่บอกว่าคือ before you send อะไรสักอย่างหนึ่งให้เช็คก่อน เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราส่งไปปุ๊บเนี่ย คนที่เราส่งไปเขาอาจจะเชื่อเรา เพราะเขาเห็นเราว่าเป็นคนใน authority หรือคนที่เชื่อใจได้ก็ได้โดยที่เขาอาจจะไม่
อ่าฮะ
fact check ด้วยตัวเอง คือในเชิงของตัวบุคคลก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เหมือนกับที่ส่งไลน์มาหรือที่เห็นบนทีวีนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเทคโนโลยีที่มันดีมากๆเนี่ยคืออย่างน้อยคือเราสามารถ
อือฮึ
fact check ได้ตัวเอง ส่วนระบบก็คงจะเป็นในเชิงของแต่ผมว่าระบบน่าจะเปลี่ยนได้ยาก
ระบบนี้น่า
เพราะว่า
จะยากคือเราเห็นกันเยอะๆแหละอย่าง
ใช่
fake news หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ส่งต่อกันไปเยอะๆเนาะอย่างเช่นแบบล่าสุดนี่อาจจะเป็นข่าวมานานแล้วนะ ไม่รู้ว่าคุณเบียร์เคยเห็นไหมที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเขาเป็น fake news อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับว่าให้ มีธนาคารธนาคารหนึ่งจะส่งที่ชาร์จไปที่บ้านแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณชาร์จเนี่ยมันจะดูดข้อมูลของคุณไอจากมือถือไปอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบ
อืม
มันเป็น fake news ที่แบบส่งต่อกันเยอะมากๆคุณเบียร์แล้วก็แบบ
เหรอผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ตอนนี้ก็ยังแชร์กันอยู่บนโลกออนไลน์ทั้งที่ธนาคารเขาออกมาบอกแล้วว่ามันเป็น fake news แล้วก็ทุกครั้งที่มีคนแชร์เรื่องนี้ เราคนที่เห็นนะครับก็จะเข้าไปคอมเมนต์ว่าเป็น fake news นะอย่าแชร์ต่อเป็น fake news นะอย่าแชร์ต่อ
อืมอืม
มันก็ยังมีคนแชร์แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าคนเราแบบบางทีมันก็คิดน้อยไปแล้วกันคือผมรู้สึกว่า
ครับ
เรื่องข่าว fake news หรือว่าอะไรเงี้ยครับบางทีอ่ะเราไม่รู้นะว่ามันกระทบกับใครบ้างแล้วก็สิ่งที่เขา นำข้อมูลเหล่านั้นไปประมวลผลหรือว่าตัดสินใจต่อจากสิ่งที่เราแชร์ไปอะครับมันส่งผลยังไงกับชีวิตของเขาบ้างซึ่งแบบเราต้องมี responsible อะเราต้องมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เราแชร์ต่างๆบนโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะมากๆ
ครับ ใช่ที่จริงคือนี่จริงๆมันเป็นอีก episode หนึ่งเลยก็ได้นะว่าทำไมข่าวที่เป็น fake news ถึงแพร่ได้เร็วกว่าข่าวจริงที่มาบอกว่า fake news มันเป็น fake news นะครับที่จริงมันมีงานวิจัยที่มันอีกเรื่องหนึ่งไปเลยแต่นั่นแหละครับคือว่าเราในเชิงระบบเนี่ยเราจะทำยังไงให้
อืม
อย่างเช่นแค่ในของจรรยาบรรณของสื่อก็ได้ของ media เนี่ยคือเขาควรที่จะ select คนยังไง หรือว่าจะทำยังไงให้ไม่ได้ทำแค่ให้การให้ข่าวหรือการเลือกคนมาเพื่อมันเป็น entertainment อย่างเดียว
ครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าหนึ่งนะคือแรงจูงใจหรือ KPI ของสื่อมันก็คือ engagement
Engagement อือฮึ
ถูกต้องแล้วการเอาคนที่พูดเก่งๆด่าเก่งๆมา
<laughs> มันอาจจะได้ engagement เยอะใช่ไหมอือฮึ
มันเป็นอะไร ใช่มันเป็น engagement เยอะเพราะมันปลุกเร้าอารมณ์ให้กับคนทั้งที่สิ่งที่เขาบอกมันอาจจะไม่ใช่
อือฮึ
fact จริงๆอันเนี้ยคือผมว่าผมก็เป็นห่วงในตรงนี้แต่ก็อย่างที่ว่านะครับคือผมว่าแต่บางคนก็บอกไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็ฟังมันก็สนุกดีผมก็โอเคนะกับตรงนั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ถ้ามันมีผลกระทบ ต่อการตัดสินใจของเราที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆในโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอันเนี้ยคือเรามันน่ากลัวคือเราต้องฉุกใจอยู่นิดนึง
อือฮึ
ก่อนจะแชร์ก่อนที่จะเพราะต้องถามด้วยไอ้คนเนี้ยมันเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดไหน
นั่นดันจริงไหมอือฮึ
แล้ว ใช่แล้วไอ้งานวิจัยที่เขา เอามาพูดเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน
อืม
ผมว่าถ้าเมืองไทยมีแบบ fact checker จริงๆจังๆอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากที่จริงมีคนบอกมันมีนะแต่มันไม่ได้มีบทบาทเยอะขนาดนั้น
ไม่ถูกใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีข่าวหนึ่งคุณเบียร์อันนี้ผมอาจจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับคือพอดีผมไปอ่านเจอมาในกลุ่มของ
ใช่
ถ้าจะไม่ผิดคุณแม่มือใหม่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็พอดีผม อยู่ในกลุ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบไปหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกเนาะแบบไม่สบายอะไรเงี้ยครับผมก็ยังอยู่ในกลุ่มนั้นนะแต่ว่า
ครับ
anyway ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าพอดีมีคุณแม่คนนึง เขามาโพสต์เรื่องว่าแบบ
ครับ
พ่อแม่ของเขาอะครับก็คือรุ่นคุณปู่คุณย่าเนาะคุณปู่คุณย่าแล้วอย่างเงี้ยครับไปเอายาอันนึงมาไปได้ยาขวดนึงมาเป็นยาแบบเป็นขวดสีน้ำตาลน้ำตาลคุณเบียร์แล้วก็
โอ้
ติดฉลากเป็นกระดาษสีขาวแล้วก็เขียนว่ายารักษาโรคมะเร็ง คือ
โอ้
แล้วก็ไอ้คุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาก็เชื่อเพราะว่าข้างใต้เนี่ยครับข้างใต้ตรงที่เขาเขียนชื่อ ไอ้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วก็ไม่รู้เขาเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบคือแบบยศนำหน้าเต็มมากเลยนะแล้วก็มีเบอร์โทรแล้วทีนี้อ่ะคุณแม่คนนั้นนะครับคือเขาก็มาโพสต์แล้วก็แบบอารมณ์เหมือนคล้ายกับว่าจะเชื่อได้ไหมอะไรเงี้ยครับคือแบบโทรไปหาเบอร์นี้ก็ไม่มีคนรับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแต่คนมาบอกครับบอกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยอย่ากินนะเพราะมันเป็นไม่มีอย.ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคือมันเป็นแบบฉลากติดหน้าสีขาวแล้วแบบเป็นบอกว่าเป็นโครงการของรัฐสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย
ครับ อืม อืมครับ
เหมือนคล้ายกับคุณพ่อคุณแม่เขาก็กินครับผมเบียร์แล้วแล้วก็
โอ้
ผมก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนั้นกินแล้วมันเป็นยังไงแต่ผมก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับคือแบบ
ใช่
คุณแล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าก็เนี่ยครับคือคุณแม่ของเธออ่ะเชื่อเพราะว่าแบบดูนี่สิแบบเขาเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์อะไรเงี้ยด้วยนะอะไรเงี้ยครับทำไมเราจะเชื่อเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งแบบโหน่ากลัว
ครับ
จริงๆมันกระทบกับชีวิตของคนเยอะมากๆนะครับ
ใช่ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับก็ฝากเอาไว้นะครับจำคำนี้ได้เลย asymmetrical information นะอย่าลืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่กระทบอย่างที่คุณเบียร์บอกนะครับก็คือว่าพอคนผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีที่ยืนเนี่ยเขาก็ไปหาตลาดใหม่เป็นอาการสมองไหลนะคุณเบียร์คือแบบเรา
ครับ
จะขาดผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่ อยู่ในประเทศของเราแล้วก็เขาก็จะไปเติบโตที่อื่นหรือไม่ก็แบบไปมีที่ยืนที่อื่นแล้วก็แทนที่จะพัฒนาประเทศของเราเนาะกลับต้องก็แบบเสียบุคลากรที่ดีๆไปเพราะว่าแบบเราไปให้พื้นที่กับอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แบบกำมะลออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
<chuckles> ครับ
ใช่ครับ
เหตุผลส่วนหนึ่งที่ผมอยู่สิงคโปร์
อ๋อหัวส่วนหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
ก็น่ามัน make sense หมดนะครับคุณเบียร์ผมก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะคนเราแบบมันเราไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราทำอยู่หรือว่าสิ่งที่เราแชร์ต่อๆไปเนี่ยมันมีผลกระทบกับใครบ้างนี่ผมพูดย้ำอีกครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะแชร์ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรใครสักอย่างนึงนะครับก็ ตรวจสอบให้ดีนะครับผมตรวจสอบให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังแชร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันถูกต้องจริงไหมนะครับคนที่พูดคนที่ออกมาให้ความเห็น อะไรต่างๆนานาเนี่ยเช็ค fact check เขาอีกทีหนึ่งว่าแบบคนที่เขา พูดเนี่ยยศต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย fact check เขาอีกทีหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเขาจริงหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามนะครับก็ตรงนี้ฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับคุณเบียร์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ